วันนี้มีเรื่อง เมื่อวานซืนเนี่ยนะ แก๊งเราไปกินหมูกระทะร้านดังย่านสยาม อากาศร้อนตับแตก แต่อยากกินไง ใครจะทำไม พี่คนกลางแกสั่งชุดใหญ่ไฟกระพริบมา โอ้โห หมูสามชั้นมาเป็นภูเขาเลากา ทีนี้อีคนเล็กสุดในกลุ่มมันเป็นคนใต้ไง ชอบกินพริกกระเทียม มันก็คว้าพริกสดมาซอยซอยซอยใส่ถ้วยน้ำจิ้ม โอ้โห เผ็ดจนไฟลุกท่วมปาก แหมง แหลงอะไรไม่ได้แล้วนี่ มันโวยวาย สำเนียงใต้มาเต็ม พวกเราขำก๊าก แต่เวรกรรมตามทัน ลืมไปว่าตัวเองกินเผ็ดไม่เก่ง สักพักหน้าแดงก่ำ เหงื่อท่วมตัว เป็นหยังวะสู คือเป็นจั่งซี่ เพื่อนอีสานถามด้วยความเป็นห่วง สุดท้ายต้องวิ่งไปซื้อไอติมกินดับเผ็ดกันจ้าละวัน สรุปวันนั้นหมดไปกับค่าไอติมมากกว่าค่าหมูกระทะอีก ชีวิตมันก็เหมือนหมูกระทะ เผ็ดบ้าง หวานบ้าง แต่สุดท้ายก็ต้องกินให้หมดจาน เฟี้ยวไหมล่ะ